วันนี้เป็นวันลอยกระทง เรามีประทัดอันใหม่ แม่ค้าเขาบอกว่าจุดแล้วมันสามารถยิงกระสุนออกมาได้ ลองจุดเลยดีกว่า
เราอยากเล่นบ้างอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอไปซื้อก่อนนะ
เอาแล้วนะจะจุดแล้วนะ วันนี้เป็นวันลอยกระทง เรามีประทัดอันใหม่ แม่ค้าเขาบอกว่ามันเป็นประทัดรูปรถถัง ยิงกระสุนออกมาได้เหมือนรถถังจริงๆแค่คิดก็สนุกแล้วไปลองเล่นดูเลยดีกว่า เล่นดูดีกว่าอ่านี่รถถังหนึ่งสองสามสี่ฮะเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยหรือว่าเราจะซื้อมาผิดเราจะเอาไปคืนแม่ค้าคงไม่รับคืนแน่ๆเลยอะแต่ช่างมันเถอะไหนๆก็ซื้อมาแล้วลองเล่นดูดีกว่า เดี๋ยวลองจุดดูเลยดีกว่าอ่า เฮ้ยโอ้โหโคตรสวยเลยอะแต่ว่ารู้สึกมันไม่ค่อยมันเลยอะมันมีแค่แสงสว่างวับว่ามาเออจริงสิเรามีรถถังอยู่นี่มาเอารถถังมาจุดเลยดีกว่า อ่านี่รถถังแม่ค้าเขาบอกว่าจุดแล้วมันสามารถยิงกระสุนออกมาได้ลองจุดเลยดีกว่า เอาแล้วนะจุดแล้วนะ
A few minutes later.
โหเหลืออันสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ยไม่เป็นไรเล่นต่อเลยก็ได้หมดแล้วค่อยไปซื้อใหม่ อ่านะจุดแล้วนะ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมกลายเป็นเบาะเป่าลมรถถังแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะมันจะลอยน้ำได้จริงๆเหรอเนี่ยเฮ้ยลองเอาไปลอยน้ำดูดีกว่า อ่าโยนลงน้ำดีกว่า เฮ้ยลอยน้ำได้จริงๆด้วยอ่ะสงสัยต้องลองเล่นดูจริงๆแล้วแหละเอาแล้วนะโดดแล้วนะ อ้า โอ้ยกระโดดพลาด เมื่อกี้กระโดดพลาดเอาแล้วนะ เฮ้ย โอ้ยได้จริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ยจูเนียร์ทำอะไรอ่ะ
เอาก็เล่นสระเป่าลมเลยสิถามได้
นายเอามาจากไหนอ่ะ เราอยากเล่นด้วยอ่ะ
อ๋อพอดีว่าเมื่อกี้เราไปซื้อประทัดจากร้านค้ามาพอจุดแล้วมันอยู่ดีๆมันก็ตู้มกลายเป็นรถถังคันนี้ยังไงเล่า
เอาเหรอเราอยากเล่นบ้างอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอไปซื้อก่อนนะ
Five minutes later.
ได้มาแล้วประทัดรถถังของเรา เอ๊ะ มันไม่ค่อยเหมือนของจูเนียร์เลยนี่หว่า แต่แม่ค้าบอกว่ามันเป็นรถถังรูปไก่ มันก็น่าจะเหมือนเหมือนของจูเนียร์แหละ เดี๋ยวเราเอาไปจุดเลยดีกว่า เราว่านะ ของเราอะเท่กว่าของจูเนียร์อีกเอาไปจะจุดเลยดีกว่า เอาแล้วนะจะจุดแล้วนะ อะไรเนี่ย ไม่เห็นมีรถถังอะไรออกมาเลยอะสงสัยคงจะด้านแต่ไม่เป็นไร เรายังมีอีกอันนึงไปจุดเลยดีกว่า ใช่แล้วใช่แล้วเราเองแม่เราอ่ะให้เราไปเล่นกับนาย เออมาเล่นกันเถอะเลย